นั่งนี้
กางเกงยิ่งบาน
สวูสวู สวู สวัสดีนะครับ
ฮะ
สูริคุมตุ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 สูริคุมเต้นดิ
โซริกุ้งไม่ให้ได้ไหม ได้ไงวะ
กางเกงชมพูรองเท้าเหลือง
Merry Christmas ช่วงนี้ว่าคริสต์มาสไปเจอกันที่ไหน
เออ
ช่วยช่วยช่วย
Merry Christmas
คริสต์มาสไปเจอกันที่ไหน
เดี๋ยวจะไปจับผักนะ
คริสต์มาสไปเจอกันที่ M Quartier
เขาประกาศกันไปหมดแล้ว เออเขามี
อืม
line up กันแล้ว
ลอง
เจอกับพวกเรา LAZICON
ลองลุกดูไหม
ไอคอนท็อป
ตัวท็อปเดบิวต์ได้ที่
ผิดผิด
ขา ขา
ที่ M Quartier วันที่ ยี่สิบห้า
เอาแม็กไปยี่เป็นขี้หมา
เขาบอกว่ารอมูเตลูนะ
ธันวา
รอมูเตลูนะ
โคเรว่านั่นนี่ อันนี้หรือเปล่า
อันนี้เบเวอรี่ฮิล
นี่หรือเปล่า
เห็นไหมเหมือนจระเข้ไหม
Hola Hola matapacaleto
ขยับไม่ได้
ด้วยนะทุกคนได้เลย
Hola matapalacapateleto
พี่อู๋หน้าแดงเพราะว่าแบบแพ้
ฉันว่าเก้าอี้หัก
เพราะว่าโง่ พี่บุหน้าแดงเพราะว่าโง่
มึงว่าว่ากูงก็ต่อยมึงได้เหมือนกันนะ
อ่า